สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับท่านสมาชิกชมรมคนชอบการ์ตูนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ หลังจากที่ได้มีการประกาศผลโหวตตัวละครยอดนิยมจากเรื่อง SAKAMOTO DAYS ครั้งที่หนึ่งไปในปีที่แล้ว ซึ่งทางเราก็ได้ทำคลิปประกาศไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งในช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้มีการเปิดโหวตคะแนนตัวละครยอดนิยมอีกครั้ง ก็เป็นครั้งที่สองนั่นเอง และในที่สุดทางชูเอชะก็ได้มีการประกาศผลโหวตคะแนนตัวละครยอดนิยมจากเรื่อง SAKAMOTO DAYS ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันยี่สิบห้า แล้วเป็นที่เรียบร้อยจำนวนกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบสอง โหวต เยอะกว่าครั้งที่แล้วเป็นเท่าตัวเลยนะครับ เพราะว่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยมีคนร่วมโหวตจำนวน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด โหวต ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเลย นั่นแสดงว่าการ์ตูนเรื่อง SAKAMOTO DAYS เรื่องนี้ ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ผม Fable ไอ เอ็กซ์ ก็เลยจะพาเพื่อนๆไปซ่องเบิ้งกันว่าโฉมหน้า สิบ อันดับตัวละครนี้จะมีใครกันบ้าง โดยเราจะทำการหยิบคะแนนและอันดับผลโพลครั้งที่หนึ่งขึ้นมาเปรียบเทียบกับครั้งนี้ด้วยนะฮะ เอาล่ะ จะยังมีโฉมหน้าคนเก่ากันไหม หรือจะมีโฉมหน้าคนใหม่เข้ามา และตัวละครที่เพื่อนๆชื่นชอบที่โหวตให้นั้นจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ อันดับที่สิบ เฮซุเกะ ได้รับคะแนนโหวต สามพันแปดร้อยหก โหวต โดยอันดับของเฮซุเกะในครั้งที่หนึ่งเนี่ย ก็เรียกได้ว่าไม่ได้มีการขยับอันดับแต่อย่างใด เพราะอันดับของเฮซุเกะในครั้งที่แล้วก็อยู่อันดับสิบนี่แหละครับ คืออยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเลย สงสัยหมอนี่ดวงชะตาจะต้องกับเลขสิบแฮะ คะแนนโหวตของเฮซุเกะครั้งที่แล้วได้รับไป สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด โหวต เท่ากับว่าคะแนนขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า โหวต ก็แง่ดิ รอบนี้มีคนโหวตเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนะ อันนี้ถือว่าเรารู้กัน ก็สำหรับตัวละครเฮซุเกะเนี่ย เป็นตัวละครในกลุ่มตัวเอกที่ทำให้พวกเราชื่นชอบในตัวเขาได้อย่างง่ายดายเลยแหละ โอเค ถึงความสามารถของเฮซุเกะในตอนนี้ สเกลอาจจะยังไม่ได้ระดับปีศาจอย่างพวกออเดอร์หรือกลุ่มซัลเลอร์ แต่ทั้งคำพูด การกระทำ การแสดงออก ถ้าเป็นเรื่องของเพื่อนหรือเป็นสิ่งที่เพื่อนฝากฝังเขาไว้แล้วล่ะก็ ตัวเขาก็จะทำมันอย่างเต็มที่เพื่อตอบรับเพื่อนที่เชื่อใจเขานั่นเองล่ะฮะ แล้วก็เป็นที่รู้กันว่าถึงความสามารถในการต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะทางร่างกาย ไอ คิว ของเขาไม่ได้โดดเด่นหรือค่อนข้างไปทางแย่เลยแหละ แต่ถ้าเป็นเรื่องการยิงปืน เขาไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอน ขนาดนักฆ่าในตำนานซาคาโมโตะเพื่อนของเขา ยังยอมรับ skill ในการยิงปืนของเฮซุเกะกันเลยล่ะครับ อันดับที่เก้า อามาเนะ ได้รับคะแนนโหวต สามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โหวต และแล้วโฉมหน้าคนใหม่คนแรกที่ติด top สิบ ก็โผล่มาจนได้ จากเดิมอันดับและคะแนนของอามาเนะในครั้งที่หนึ่งเนี่ย คือได้อันดับที่ สิบเจ็ด คะแนน แปดร้อยหกสิบหก โหวต ขึ้นมา แปด อันดับกันเลยทีเดียว สำหรับอามาเนะนั้นตัวเขาเป็นเด็กหนุ่มไฟแรงคนหนึ่ง มีฝีมือการต่อสู้ที่เก่งเกินอายุมากๆ เป็นเด็กอัจฉริยะคนหนึ่งเลยล่ะ ทั้ง skill การต่อสู้ การใช้อาวุธ ราวกับว่าเขาเป็นนักฆ่าประสบการณ์โชกโชนยังไงอย่างนั้น เรียกได้ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นกับพ่อของเขาจริงๆ เขาเปิดตัวมาด้วยการเป็นเด็กแสบชวนให้คนอ่านกำหมัด แต่พอระยะเวลาผ่านไปเขาก็ทำให้พวกซาคาโมโตะรวมไปถึงคนอ่านยอมรับ แล้วพอตอนนี้ยิ่งมาอยู่กับพวกชิน เคมีของตัวละครนี่มันช่างเข้ากันซะเหลือเกิน ก็มารอดูกันว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะโตไปในทิศทางแบบไหนกันนะฮะ อันดับที่ แปด ซาคาโมโตะทาโร่ ได้รับคะแนนโหวต เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า โหวต โอ้โห เป็นพระเอกแท้ๆแต่ดันอยู่อันดับเดียวกับชินปาจิ ในฐานะที่เป็นตัวละครที่ดำเนินในเรื่องหลักๆ รวมไปถึงเป็นเจ้าของชื่อเรื่องด้วย ก็ถือว่าร่วงอันดับมาพอสมควรเลยนะฮะสำหรับซาคาโมโตะ โดยอันดับครั้งที่แล้วซาคาโมโตะได้รับอันดับที่ ห้า ไปครอง จำนวน สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด โหวต ร่วงมา สาม อันดับกันเลยทีเดียว ถ้าถามว่าทำไมอันดับของซาคาโมโตะถึงร่วงมาขนาดนี้ ทั้งที่ก็มีบทบาทอยู่เสมอเลยใช่ไหมล่ะครับ มันก็คงจะเพราะอีเวนต์หลังๆเนี่ย โมเมนต์ความเท่ความเจ๋งของตัวละครที่นานๆจะโผล่มาที มันก็เท่ซะจนทำเอาเราตาตึงอยู่เหมือนกัน เช่นกลุ่มออเดอร์กับกลุ่มซัลเลอร์เป็นต้น ไหนจะยังมีคลื่นลูกใหม่อย่างชินอีก แต่ก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าถ้าซาคาโมโตะมีบทบาท เขามักจะเป็นตัวละครที่ทำให้คนอ่านตกหลุมรักเสมอ ยิ่งช่วงหลังๆมานี้เราจะเห็นโมเมนต์ความเป็นพ่อของซาคาโมโตะเพิ่มมากขึ้น เป็นคุณพ่อดีเด่นเลยก็ว่าได้ รักพวกพ้อง รักครอบครัว ยอมทำยอมแลกทุกอย่างเพื่อให้พวกพ้องกับครอบครัวปลอดภัย ฝีมือการต่อสู้ของซาคาโมโตะนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเนาะ เพราะฉายานักฆ่าในตำนานซาคาโมโตะทาโร่ก็เป็นที่ประจักษ์กันดีอยู่แล้ว อันดับที่ เจ็ด กาคุ ได้รับคะแนนโหวต เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ โหวต โดยอันดับครั้งก่อนของกาคุได้รับอันดับที่ เก้า จำนวนคะแนน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง โหวตไป ก็ขึ้นมา สอง อันดับกันเลยทีเดียว กาคุเป็นตัวร้ายที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวมากๆเลยครับ หนึ่งในสมาชิกกลุ่มซัลเลอร์ เขาเป็นตัวร้ายที่มีเสน่ห์มากๆ ดีไซน์ตัวละครนี่โคตรเท่โคตรตัวร้ายเลยแหละ แต่เวลาที่เขาอยู่กับพวกพ้องเราจะได้เห็นเขาในมุมซื่อๆ ซึ่งเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้เห็นซะด้วยซ้ำ คือตอนแรกผมก็รู้เลยว่าไอ้หมอนี่มันเป็นตัวละครที่โคตรเก่ง แต่ผมก็ไม่เคยคิดว่าจะเก่งถึงขนาดรับมือออเดอร์อย่างนางโมะได้ถึงขนาดนี้เลยไง นั่นแหละครับเขาก็โชว์ให้พวกเราได้เห็นแล้วว่าฝีมือของเขาเป็นของจริง ที่สำคัญเขายังรักพวกพ้องมากๆอีกด้วย ถ้าใครที่ชื่นชอบตัวละครตัวนี้ก็ไม่น่าแปลกใจเลยครับ กาคุเป็นตัวร้ายที่น่าจดจำจริงๆ อันดับที่ หก ลีอง ได้รับคะแนนโหวต เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบแปด โหวต และแล้วตัวละครหน้าใหม่อีกคนก็โผล่มาติดอันดับท็อป สิบ จนได้ โดยอันดับคราวที่แล้วลีองได้รับอันดับที่ สิบสี่ คะแนน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โหวตไปครอง แสดงว่าลีองขึ้นมา แปด อันดับกันเลยทีเดียวนะฮะ เป็นหญิงแกร่งแบบแกร่งจริงๆ เธอเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของทั้งซาคาโมโตะและนางโงโมะ ลิองเป็นตัวละครหญิงที่จะว่ายังไงดี ตอนแรกผมก็สงสัยนะว่าเธอเป็นคนแบบไหน เป็นถึงเพื่อนร่วมรุ่นของซาคาโมโตะด้วย พอเล่าย้อนอดีตผมก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างจากตัวเธอ เธอเป็นเหมือนจุดศูนย์กลางเป็นตัวเชื่อมให้ซาคาโมโตะและนางโงโมะเข้าด้วยกัน ด้วยท่าทางร่าเริงและสนุกสนานของเธอนั่นแหละครับ ผมจึงค่อยๆชอบเธอมากขึ้นเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เท่โคตรๆ ทั้งความแข็งแกร่งทั้งความสามารถของเธอ มันจะทำให้เธอขึ้นไปเป็นนักฆ่าเบอร์ต้นๆ เช่นเดียวกันกับซาคาโมโตะและนางโงโมะได้เลยล่ะ และก็น่าเสียดายมากๆที่ตอนนี้เธอได้จากพวกเราไปแล้ว ไม่แน่ว่าถ้าเธอยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ เราอาจจะได้เห็นออเดอร์ที่มีชื่อว่าอาคาโอะริองก็เป็นไปได้นะครับ อันดับที่ ห้า เซบะนัตสึกิ ได้รับคะแนนโหวต หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบหก โหวต โดยอันดับครั้งที่แล้วของนัตสึกิได้รับอันดับที่ หก คะแนน สี่พันห้าร้อยยี่สิบสาม โหวต ขยับขึ้นมาอันดับหนึ่งนั่นเอง สำหรับนัตสึกิถึงเขาจะไม่ได้เป็นสายต่อสู้บู๊ระห่ำ ด้านพลังการต่อสู้ถ้าว่ากันตามตรงเขาก็คงเป็นรองคนอื่นๆ แต่ถ้าเป็นเรื่องมันสมองทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วว่าเขาไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอน เขาเป็นตัวละครที่ฉลาดมากๆ เรียกว่าอัจฉริยะได้เลย และเขามักจะใช้ความสามารถด้านนี้ support คนอื่นอยู่เสมอ เช่นประดิษฐ์ถุงมือให้ชินไว้ใช้ต่อสู้เป็นต้น เหนือสิ่งอื่นใดเขารักในการประดิษฐ์มากครับ เขามักจะทดลองและใช้เวลาทั้งหมดไปกับห้องแลบ ถึงจะเป็นคนปากร้ายและดูไม่สนโลกและโลกไม่ต้องมาสนกูนัตสึกิไม่ได้กล่าว แต่เขาก็มักจะให้ความร่วมมือและช่วยเหลือคนอื่นอยู่บ่อยครั้ง เช่นเดียวกับที่จริงๆแล้วเขาเป็นพี่ที่รักน้องชายมากๆ ถึงขนาดยอมเสียสละแทนได้เลย เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกเฉยๆครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าซึนเดเระนั่นแหละ ก็อันดับถือว่าไม่แปลกเลยนะที่นัตสึกิจะได้รับความนิยมมากขนาดนี้ อันดับที่ สี่ โอซารางิ ได้รับคะแนนโหวต หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า โหวต โดยอันดับครั้งที่แล้วโอซารางิได้รับอันดับที่ สาม จำนวนคะแนน หกพันหกร้อยแปดสิบเก้า โหวตไป แสดงว่าล่วงมาหนึ่งอันดับนั่นเอง เป็นตัวละครที่ผมโหวตให้เธอแล้วก็เชื่อว่าโอซารางิเนี่ยเป็นขวัญใจหนุ่มๆหลายคนอย่างแน่นอน ด้วยความที่ดีไซน์ character เป็นตัวละครหญิงที่มีเสน่ห์มากๆ ใบหน้าอันงดงาม รูปร่างที่เรียวสวย ผิดกับพละกำลังและความแข็งแกร่งของเธอซะจริงๆ โอซารางิเป็นออเดอร์หญิงเพียงหนึ่งเดียว และเป็นตัวละครในกลุ่มออเดอร์แรกๆที่มีการเปิดเผยออกมา ก็นั่นแหละครับ อยู่กลุ่มออเดอร์แน่นอนว่าน้องโอซารางิเนี่ยแข็งแกร่งเอามากๆ เธอมักจะไม่ค่อยแสดงออกจนยากที่จะคาดเดาเกี่ยวกับเธอ แต่ถึงเธอจะเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มออเดอร์และแข็งแกร่งมากแค่ไหน แต่เราก็มักจะได้เห็นมุมน่ารักน่ารักมุมซื่อๆของเธออยู่บ่อยครั้ง จึงทำให้คนอ่านหลายๆคนเอ็นดูเธอมากๆนั่นเองล่ะฮะ อันดับที่ สาม ชิชิบะ ได้รับคะแนนโหวต หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบสี่ โหวต อันดับความนิยมครั้งก่อนชิชิบะได้รับอันดับที่ สี่ จำนวนคะแนน ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โหวตไปครอง คราวนี้สลับอันดับกับรุ่นน้องอย่างโอซารางิไปเลย ก็สาเหตุที่ชิชิบะมีคะแนนความนิยมอันดับต้นๆของเรื่องตลอดเลยเนี่ย เพราะเป็นตัวละครที่ยิ่งได้เห็นยิ่งได้รู้จัก ก็จะยิ่งชื่นชอบในตัวเขามากๆ ทั้งความเท่ความเก่ง มันเพิ่มขึ้นทุกครั้งเวลาที่เขามีบทบาทเลยล่ะครับ ถ้าถามว่าชิชิบะเท่ยังไง สำหรับผมก็คงจะเป็นเพราะใบหน้าของเขาที่ทำหน้าตาอยู่เสมอ แล้วถ้าเปรียบเทียบอาวุธกับสมาชิกกลุ่มออเดอร์คนอื่นๆ อาวุธของชิชิบะดูธรรมดามากๆ คือมันเป็นแค่ค้อนแค่นั้นเลยครับ แต่เขาเชี่ยวชาญและประยุกต์ใช้ในการต่อสู้ได้อย่างหลากหลายจริงๆ ถึงคู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งหรือเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากสักแค่ไหน แต่เขาก็มักจะใจเย็นและผ่านมันไปได้อยู่เสมอ นี่แหละครับคือความเท่ของเขา เป็นตัวละครที่เท่และมีเสน่ห์มากๆ สมแล้วล่ะครับที่ได้อันดับที่สามไปครอง อันดับที่สอง ชิน ได้รับคะแนนโหวต สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบเก้า โหวต เจ้าของแชมป์คนก่อนนั่นเองล่ะฮะ อันดับที่ชินได้รับไปในครั้งก่อน แน่นอนอยู่แล้วว่าได้อันดับที่หนึ่งไปครอง จำนวนคะแนน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด โหวตนั่นเอง อุตส่าห์จะเอาแชมป์ไปฝากคุณซากาโมโตะสองสมัยซ้อน น่าเสียดายแย่เลยนะชิน แต่เมื่อลองเปรียบเทียบชินกับอันดับตัวละครที่ผ่านมา ต้องบอกเลยว่าขึ้นมาอยู่อันดับที่สองได้เนี่ยไม่ธรรมดาเลย แต่กลับกันผมก็รู้สึกว่าชินเนี่ยเป็นตัวละครที่ขึ้นมาอยู่อันดับตรงนี้ได้ก็ไม่น่าแปลกใจ เพราะตลอดช่วงระยะเวลาหลังๆที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ดำเนินในเรื่องเลยแหละ อย่างที่ทราบกัน ถึงชินจะไม่ได้มีความแข็งแกร่งระดับคุณซากาโมโตะหรือกลุ่มออเดอร์ แต่ก็เป็นตัวละครที่มีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพื่อไม่ให้เป็นตัวถ่วงคุณซากาโมโตะและปกป้องครอบครัวคุณซากาโมโตะรวมไปถึงพวกพ้องให้ได้ และช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเราก็รู้ดี ชินได้พิสูจน์ให้พวกเราได้เห็นอะไรมากมาย เรารู้ดีว่าเขาไม่ได้เป็นตัวถ่วงเลยตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้ ชินขัดเกลาฝีมือตัวเองอยู่เสมอ และปกป้องสิ่งสำคัญต่างๆไว้ได้มากมาย ถึงจะไม่ได้แข็งแกร่งที่สุด แต่ก็เป็นคนที่ซากาโมโตะเชื่อใจและไว้ใจมากที่สุด และชินก็ตอบรับความรู้สึกของซากาโมโตะรวมไปถึงคนอ่านได้อย่างดีเลยล่ะฮะ ชินเติบโตขึ้นอยู่ตลอดเวลา และเติบโตขึ้นไวมากๆ ก็มาเฝ้าดูไปพร้อมๆกันเลยว่าชินจะเติบโตไปในทิศทางแบบไหนกันนะฮะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงอันดับที่หนึ่งหรือโฉมหน้าแชมป์ผลโหวตตัวละครยอดนิยมประจำเรื่อง SAKAMOTO DAYS ครั้งที่สองจนได้ และอันดับที่หนึ่งในครั้งนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากอันดับที่หนึ่งได้แก่นางโงโมะได้รับคะแนนโหวตไปทั้งหมด สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด โหวต และครั้งที่แล้วนางโงโมะได้รับอันดับที่สองจำนวนคะแนน หนึ่งหมื่นแปดร้อย โหวตไป เท่ากับว่าในครั้งนี้สลับอันดับกับชินนั่นเอง ก็สมแล้วล่ะครับที่นางโงโมะได้รับอันดับที่หนึ่งไปครองในครั้งนี้ เป็นตัวละครที่มีทุกอย่างของความเท่เลยก็ว่าได้ ทั้งหน้าตาทั้งความสามารถ มันช่าง balance กันซะจริงๆ คือเท่ยันอาวุธอะครับ คนบ้าอะไรมันจะเท่ไปหมดซะทุกอย่าง character ของนางโงโมะมักจะเป็นคนที่ร่าเริงสนุกสนานเฮฮา แต่เมื่อถึงคราวที่เขาจริงจัง กลับกลายไปเป็นคนละคน ออร่าความอันตรายสูงมากๆ เป็นคนที่คาดเดาอะไรไม่ได้จริงๆครับ ถึงขนาดทำเอาซากาโมโตะกุมขมับได้เลย นั่นเลยทำให้ตัวละครตัวนี้มีเสน่ห์ในแบบหลากหลายอารมณ์เลยแหละ ปกติถึงบทบาทจะน้อยแต่ก็ยังขึ้นมาครองอันดับความนิยมต้นๆได้ ยิ่งช่วงหลังมานี้เริ่มมีบทบาทมากขึ้น ได้เห็นโมเมนต์เท่ๆเพิ่มมากขึ้น คะแนนยิ่งพุ่งเลยล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโฉมหน้าสิบอันดับตัวละครยอดนิยมประจำเรื่อง SAKAMOTO DAYS ครั้งที่สอง มีตัวละครที่เพื่อนๆชื่นชอบหรือโหวตให้กันบ้างหรือเปล่า ของผมเนี่ยแค่น้องโอซารางิติดอันดับมาผมก็ดีใจมากแล้วล่ะฮะ ก็สำหรับผลในครั้งนี้ก็ถือว่าทุกตัวละครควรค่าและเหมาะสมอย่างยิ่ง ชนิดที่แบบผมเห็นรายชื่อก็ไม่น่าแปลกใจเลย แต่อีกใจก็แอบเสียดายที่ตัวละครดีๆไม่ติดสิบอันดับในครั้งนี้มา เช่นทาคามูระที่โชว์การวาดลวดลายในการฟันดาบสุดตาตึง รวมไปถึงอุซุกิที่เริ่มมีบทบาทและมีซีนที่ทำให้พวกเราอึ้งมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีคุณยศสึมุระที่มีโมเมนต์ความเท่ความเก๋าของป๋าแกนะฮะ ตัวละครตัวนี้ผมชอบดีไซน์และ character มากเลย น่าเสียดายที่ป๋าแกไม่ได้ติดอันดับมา น้องอากิระกับน้องลูกก็เช่นเดียวกันครับ ที่ช่วงหลังๆมานี้บทหายไปเลย ก็มาคอยลุ้นมาคอยเอาใจซ้อยให้ตัวละครพวกนี้มีบทบาทมากยิ่งขึ้น และติด สิบ อันดับในครั้งหน้าไปด้วยกันนะฮะ สำหรับผลโหวตตัวละครยอดนิยมประจำเรื่อง SAKAMOTO DAYS ครั้งที่ สอง ในครั้งนี้เป็นยังไงกันบ้าง มีความรู้สึกยังไง หรือมีตัวละครตัวไหนที่เพื่อนๆชื่นชอบติดอันดับมากันบ้างหรือเปล่า ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หากว่าในคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอกราบขออภัยและชี้แนะผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้ เพราะการ์ตูนมันเป็นมากกว่าการ์ตูน ผม Fable ไอ เอ็กซ์ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับในวันนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ